ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเมนูง่ายๆ สไตล์หนุ่มโสดนะครับ วันนี้ขอเสนอเมนูแกงคั่วส้มผักบุ้งนะครับ ซึ่งเป็นเมนูหลักประจำบ้านนะครับ ที่ทำกินกันเรื่อยมานะครับ ตลอดนะครับ กินทำเมื่อไหร่นะครับ อร่อยเมื่อนั้นนะครับ แกล้มด้วยนะครับ ไข่เจียวร้อนๆ หอมกรุ่นนะครับผม เป็นเมนูที่พื้นๆ ใครๆ ก็ทำได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นแค่เมนูพื้นๆ นะครับ แต่ขอรับรองความอร่อยฟินเวอร์ จนต้องเบิ้ลข้าวแน่นอนครับผม ยิ่งกินกับคนที่เรารักและรักเราด้วยแล้วนะครับ ยิ่งอร่อยเพิ่มขึ้น ไม่ต้องเป็นอาหารที่เลิศหรูหรือเลิศรสหรอกครับ แค่กับข้าวพื้นๆ ก็มีความสุขแล้ว ขอแค่มีคนที่เรารักและรักเราก็พอแล้วครับ นี่แหละครับ ความสุขในแบบฉบับของคนโสดอย่างผม กินง่ายอยู่ง่าย สบายสบาย สไตล์หนุ่มโสดอย่างผมนะครับผม